สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติโรงเรียนบ้านเขาสองกล้อง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนบ้านเขาสองกล้อง อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติโรงเรียนบ้านเขาสองกล้อง ซึ่งอักษรศาสตร์บัณฑิตรุ่น สี่สิบเอ็ด ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสนองพระราชดำริที่ทรงส่งเสริมให้พัฒนาการศึกษาในชนบท ใช้เป็นแหล่งค้นคว้าหาข้อมูลทั้งจากเอกสารหนังสือและอินเทอร์เน็ต เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนกลุ่มย่อยและการสอนที่อาศัยสื่ออินเทอร์เน็ตรวมถึงพบปะพูดคุยทางวิชาการ ทำรายงาน ทำการบ้าน และทำกิจกรรมของนักเรียน ส่วนการเรียนรู้แห่งนี้ใช้โปรแกรมระบบห้องสมุดอัตโนมัติหรือ Library Automation System พัฒนาโดยกลุ่มพัฒนาและส่งเสริมวิทยาบริการ สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่วนการจัดหมวดหมู่หนังสือใช้ระบบดิวอี้เป็นการจัดหมวดหมู่หนังสือเหมาะกับห้องสมุดขนาดเล็กหรือขนาดกลางมีมุมบรรลักษ์ มุมอ่านหนังสือทั่วไป มุมเยาวชน มุมสื่อสิ่งพิมพ์ มุมอินเทอร์เน็ต และมุมข้อมูลข่าวสาร ที่อาคารเรียนหนึ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรโครงการจัดทำสื่อ หกสิบ พรรษาเฉลิมพระเกียรติ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาตามพระราชดำริ จัดทำเป็นชุดการเรียนรู้ ห้า กลุ่มสาระ ได้แก่ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ หรือภาษาอังกฤษ และบูรณาการสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหกเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศึกษาและการเรียนการสอนในโรงเรียนขนาดเล็กที่ขาดแคลนครู และครูบางส่วนที่มีประสบการณ์น้อย ผลจากการใช้สื่อการเรียนรู้นี้พบว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสอนลดเวลาเตรียมการสอน นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน เรียนรู้แบบพี่ช่วยน้อง และเพื่อนช่วยเพื่อน นักเรียนกระตือรือร้นและสนุกกับการเรียนรู้มากขึ้น ปัจจุบันมีโรงเรียนขนาดเล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจำนวน แปด เขต เข้าร่วมทดลองใช้ชุดจัดการเรียนรู้ดังกล่าวแล้ว สี่สิบ โรงเรียน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษา และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพโรงเรียนจิตรลดา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดา พระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลแก่นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอกาสนี้ผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดากราบบังคมทูลเบิกนักเรียนใหม่สายสามัญและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมผู้ปกครองเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวเป็นนักเรียนในโรงเรียนจิตรลดา จากนั้นบริษัท Exit Education ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายทุนเรียนภาษาอังกฤษพร้อมตั๋วเครื่องบินและผู้มีจิตศรัทธาทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเข้ามูลนิธิสยามบรมราชกุมารีเพื่อโรงเรียนจิตรลดาในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ครูใหม่สายสามัญและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว จากนั้นพระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สาม และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ สอง ในโอกาสสำเร็จการศึกษาและพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ ห้า เข็มอักษรพระนางผอ.และเข็มโรงเรียนจิตรลดาแก่ครูที่ปฏิบัติงานมาเป็นเวลา แปด ปี สิบห้า ปี และ ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันโรงเรียนจิตรลดามีครูประจำ สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน ครูพิเศษ เก้าสิบหก คน นักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คน ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และในปีนี้ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา และโรงเรียนจิตรลดาก่อตั้งครบ หกสิบ ปีทางโรงเรียนได้จัดสร้างพระพุทธนาคินทรารักษ์ประดิษฐานที่จังหวัดน่านพร้อมเหรียญที่ระลึกด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณวังรื่นฤดีประทานพระวโรกาสให้นายเชื้อพรรังควรรองมูลนิธิเพชรสุวัฒนานำคณะกรรมการมูลนิธิเพชรสุวัฒนาและคณะอนุกรรมการประสานงานเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และนักเรียนจากเครือข่ายที่ได้รับการคัดเลือกมีผลการเรียนดีและประพฤติดีของแต่ละสถาบันเฝ้ารับประทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ รองศาสตราจารย์วัฒนาเกาสันรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรนำคณะผู้บริหารคณาจารย์และนางสาวบุญการเรืองรองเฝ้ารับประทานทุนเพชรรัตน์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางวันดีนาคสุขปานผู้อำนวยการโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำผู้บริหารโรงเรียนครูและผู้แทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกเฝ้ารับประทานประกาศนียบัตรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้สำเร็จการศึกษาและนำนักเรียนทุนเรียนดีสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์เฝ้ารับประทานทุนการศึกษา นางผ่องพันธ์สายทองรองผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำผู้บริหารโรงเรียนครูและผู้แทนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเฝ้ารับประทานประกาศนียบัตรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้สำเร็จการศึกษาและนำนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นนักเรียนคุณธรรมดีเด่นและนักเรียนจิตอาสาดีเด่นเฝ้ารับประทานรางวัล นางโสภิตพิสิทธิ์บรรณกรนายกศรีอยุธยาสมาคมนำผู้บริหารครูโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและผู้แทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกเฝ้ารับประทานประกาศนียบัตรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้สำเร็จการศึกษาและนำนักเรียนคนดีศรีอยุธยานักเรียนดีมีความประพฤติดีเฝ้ารับประทานประกาศนียบัตรและนำนักเรียนเรียนร่วมที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นเฝ้ารับประทานทุนเพชรรัตน์ นางสาวสมใจสุวรรณสุพนานายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนำผู้บริหารโรงเรียนครูและผู้แทนนักเรียนโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีชั้นประถมศึกษาปีที่หกชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกเฝ้ารับประทานประกาศนียบัตรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้สำเร็จการศึกษาและนำนักเรียนเด็กดีศรีปลูกปัญญาเฝ้ารับประทานทุนการศึกษา นางเยาวลักษณ์ชัยมนผู้อำนวยการโรงเรียนพ่อปัญญาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำผู้บริหารโรงเรียนครูและผู้แทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกเฝ้ารับประทานประกาศนียบัตรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้สำเร็จการศึกษา นายพูนศักดิ์จิตสว่างผู้อำนวยการโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำผู้บริหารโรงเรียนครูและผู้แทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกเฝ้ารับประทานประกาศนียบัตรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในโอกาสนี้ประธานพระวโรกาสให้นางสาวพันพิรมใบหยกเฝ้าถวายเงินเพื่อปรับปรุงระบบน้ำอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียนทั้งหมดด้วย นายอุดมศรีตลานุชิตหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยนำคณะครูและผู้แทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาชั้นปีที่หกเฝ้ารับประทานประกาศนียบัตรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้สำเร็จการศึกษาและนำนักเรียนเฝ้ารับประทานรางวัลนักเรียนคนดีศรีบุญยวาทด้านการเรียนด้านกีฬาด้านศิลปะวัฒนธรรมและด้านคุณธรรมจริยธรรม พระสงฆ์และผู้แทนหน่วยงานไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันมีพระภิกษุสงฆ์ผู้แทนทั้งจากภาครัฐและเอกชนและประชาชนนำจากการดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีพร้อมตั้งจิตอธิษฐานให้มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิอสมกรรมการชุมชนและกลุ่มสตรีแม่บ้านเทศบาลตำบลเขาพนมจังหวัดกระบี่โรงเรียนวัดบางพลีน้อยจังหวัดสมุทรปราการคณะนักวิจัยข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพกรมการข้าวกศนบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการสำนักงานเลขานุการกองทัพบกศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังโรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์อบตแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีเจ้าคุณพระธรรมบัณฑิตเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนำพระภิกษุซึ่งเป็นช่างภาพและผู้ช่วยช่างภาพข่าวในพระราชสำนักจากช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด และไทย พี บี เอส ที่อุปสมบทเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และผู้แทนทีมข่าวในพระราชสำนัก นักศึกษาหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสมาคมรวมปัญญาคนพิการและสำนักเทศกิจกรุงเทพมหานคร จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ